เราก็อยู่กับตัวละครใหม่นะครับ EX ตัวใหม่ที่ชื่อว่ายามาโตะจังนะครับโอเคก็วันนี้ผมจะมารีวิวยามาโตะในเวล85นะครับผมบูท2นะครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมฝากุกวคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านสกิลงยามาโตะกันก่อนเลยนะครับโอเคครับผมนี่ก็คือยามาโตะนะครับผมเวล85บูท2นะครับเป็นตัวละคร EX ตัวใหม่มาในสายวิ่งสีแดงนะครับผม ซึ่งผมขอเตือนก่อนว่าคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เป็นยามาโตะนักบูนะครับผมผมอาจจะได้เป็นยามาโตะสายปวนมากกว่านะครับผมว่าซับผมค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมก็สู้ใครไม่ได้นะครับผมโอเคครับผมลูกใช้ของไคโดยามาโตะเหรียญที่ผมใส่ก็เป็นเหรียญ2องดอกฟ,ฟี่เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสกิลที่หนึ่งครับผมอาซานี8ปดทิศเป็นสกิลเหมือนไคโดนะครับผมแต่ พิเศษกว่าไคโดตรงที่มันเป็นสกิลชาร์จได้นะครับผมก็คือกดชาร์จแล้วก็บุ่งไปข้างหน้าโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมแบบไม่ได้ชาร์จสกิลพลังโจมตี490เมื่อไม่ได้ชาร์จพลังชีวิตต่ำกว่า50ารขั้นที่1สกิลพลังโจมตี735แบบชาร์จสมบูรณ์สกิลพลังโจมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น30%แรตะยะเวลาของผลที่ถนาทีถ้าเกิดเราชาร์จเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสกิลนี้จะแรงถึง650 เมื่อชาร์จเสร็จสมบูรณ์นะครับผมและพลังชีวิตต่ำกว่า50%สกิลเอ่อสกิลสกิลพลังดนตี9 7 5ผมจะอ่านเป็นสกิล2ไงแต่ไม่ใช่ก็คืออันนี้ถ้าเกิดเราชาร์จเสร็จสมบูรณ์เนี่ยและเลือดเราน้อยกว่า50%ของหลอดเลือดเนี่ยสกยิลนี้นะครับมันจะแรงขึ้นเป็น9 7 5นะครับผมแล้วก็เมื่อชาร์จสมบูรณ์นะครับผมมีผลซัดปิวด้วยแล้วก็คููดาว34วินะครับผม สกิลที่สองฉันจะปกป้องเธอเองเป็นสกิลเคาน์เตอร์นะครับผมเพิ่มป้องกันเพิ่มขึ้น30%มรเนเวลาของผล20วินาทีสกิลพังโจมตี610นะครับผมเมื่อเคาน์เตอร์สําเร็จอันนี้คือเมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จนะเมื่อเคาน์เตอร์สําเร็จนะครับผมและพังชีวิตต่ํากว่า50%สกิลพังโจมตี915นะครับผมก็คือมันจะแรงขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จมีผลซัดฟิวครับผมเมื่อเคาน์เตอร์ล้มเหลวพังโจมเออ่สกิลพัังงโจมมตี400เอนะครบผ เมื่อเคาน์เตอร์ล้มเหลวและพังชีวิตต่ำกว่า50%สกิลพังโจมตีจะ600เองนะครับผมคูดายิบห้าวินะครับผมสกิลนี้เ๋ยวผมแม้จะโดน KO แต่ยังทนต่อไปเมื่อพังชีวิตเหลือนหนึ่งเมื่อชิงสมบัตินะครับผมไม่มึนงงและล้มลงเมื่อตัวเองชิงสมบัติหลังการหลังเกิดสกิลหนึ่งจะไม่ล้มแต่มึนงงและทําให้สภาพผิดปกติที่ได้รับจากศักตรูไร้ผลในระยะเวลาที่กาหนด ความเร็วในการชินสมบัติเพิ่มขึ้น50%เมื่อพังชีวิตมากกว่า70%ตอนที่ได้รับอัตราความเสียหายรวมถึงได้รับความเสียหายจากสถานะพิบปติจะจากศัตรตูจะฟื้นฟูพังชีวิต6%นะครับผมย่นเวลาครูดาวสกิล2เร็วขึ้น50%และสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น30%เมื่อทีมตัวเองครอ,องสมบัติได้มากกว่าทีมศัตรตูนะครับผมความเสียหายที่ได้รับลดลง30%เมื่อ ได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า50%ของพลังชีวิตสูงสุดความเสียหายที่ได้รับลดลง30%เมื่อและความเสียหายจากแอเตอร์เกอร์ลดลง20%เมื่อพลังชีวิตต่ำเอ้ยเมื่อพลังชีวิตมากกว่า70%นะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิต30%และย่อนเวลาคูดาวสกิล20%เมื่อชิงสมบัติและก็บูธคุณสมบัติเอ่อหายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า90%นะครับผมก็สรุปสั้นๆเลยนะครับผม ตัวละครตัวนี้ความสามารถค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะครับผมก็คือความสามารถแรกเลยนะครับเหมือนโอเดงเลยก็คือเวลาที่ชิงสมบัติอยู่เนี่ยและถูกศัตรตูตีในวงล้อมของสมบัติเนี่ยจะไม่กระเด็นนะครับผมและจะอดทนเมื่อเลือดเหลือแค่หนึ่งนะครับผมก็คือเลือดเหลือหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็โดนศัตรูตีอยู่ในทงเนี่ยก็จะก็จะไม่เป็นไรนะครับผมในกรณีของการยึดธงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถูกศัตรูตีออกมาจากข้างนอกทงเนี่ยก็จะกระเด็นเหมือนโอเร้งนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูพังชีวิตเมื่อติดสถานะผิดปกติเช่นสถานะเผาไหม้รุนแรงของอาไครนุก็คือตัวเนี้ยถ้าเกิดมันติดเผาไหม้ของอาไครนุเนี่ยมันก็จะรดนเผาแล้วก็จะได้เลือดด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็อีกสถานะหนึ่งก็ไอสถานะของรอครับผม ขอรข้าไปในเสียงรบกวนนะครับผมไอสถานะการชิงหัวใจอะครับอ่านั่นแหละถ้าเกิดโดนดาเมจจากสถานะนั้นก็ได้เลือดเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับยามาโตะนะครับผมโอเคครับไม่รอช้าเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะโหดขนาดไหนไปดูกันครับ I I have that's all I need I make happen with some work. Made mistakes, but mistakes make you strong Let's break it down for a minute I want the crowd, I'm gon' get it You hear me lament, I'm winning Yeah, Charlie Sheen will be grinning These ladies know that I'm sinning And this is just the beginning I'm closing in the night in there ain't no point in resisting Living on like a dream, baby, right, that's the thing Every night, got a team I've been tied to the scene Out on stage, here on screen Okay, it's a dream And I pray, that's a team One day, it would be me If I want it, then I get it Head dad, don't regret it Push myself to the limit If I play it, then I win it I'm just saying, I'm just living for today If I leave they're looking up to me They want the best of me now Best of me now Best of me now Best of me now. They want the best of me now Best of me now Best of me now best of me Out of haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion. You're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fuck Try to live, get it up You got one life to pop Thinking big, never small Cause you gotta want it all When you finally get that cup You get ready, take it on. Need a handout I already stand out Starting to advance now Ready to expand now You don't have a chance now Cause we're in demand now Make it by the brand now Feeling in command now They're looking me like To see if I to see if I leave they're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Now. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. And how careless we yeah. be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We would Okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug, yeah. never run. We hook up in my car, it so far. Play your guitar. You'd show me your ride let down our guards. Think with our hearts, stare at the stars. We would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, or been when he's gone, took you to prom. Dance to our song, dance all night long till the lights come on. โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครยามาโตะนะครับผมก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสมครสมาชผมด้วยครับผมก็ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงขออภัยด้วยนะครับผมก็ขออภัยมาก่า,ากแต่จริงจนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม